ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูแคทจะมาไลฟ์แบ่งปันข้อข้อคิดดีๆนะคะ กับเพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ครูแคทมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะมาสอนทุกคน เกี่ยวกับเรื่องการมีอิสรภาพนะคะ ถ้าใครอยู่แล้วเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ครูแคทจะมาไลฟ์แบ่งปันข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ ที่ครูแคทได้เรียนรู้มาหรือค้นคว้ามานะคะ วันนี้ครูแคทมีเคล็ดลับสำคัญในการมีอิสระทางใจมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ คือหลายคนเนี่ยอาจจะมีหรือต้องการอิสรภาพ อิสรภาพมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็คืออาจจะมีอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางการงาน อิสรภาพทางเวลา แต่รู้ไหมว่าอิสรภาพทางใจสำคัญที่สุด เพราะมันเป็นอิสรภาพที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้นั่นเอง <laughs> ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วภาพติดขัดยังไงแจ้งครูแคทได้นะคะ หรืออ่าถ้าภาพชัดกดหนึ่ง หรือถ้าภาพไม่ชัดก็แจ้งได้นะคะ กดสองก็ได้ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวครูแคทจะไลฟ์ไปเรื่อยๆ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวมาสั้นๆ แล้วก็ฝากข้อความไว้ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้นะคะ เพราะครูแคทเชื่อว่าทุกข้อมูลที่ครูแคทนำมาแบ่งปัน มันเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ บางคนอาจจะมาเจอในช่วงจังหวะที่เหมาะพอดี มันจะช่วยได้ เหมือนที่ครูแคทก็เคยได้ข้อมูลจากการที่ดูไลฟ์หรือดูคลิปของใครบางคน และก็ได้ไอเดียบางอย่างเพื่อไปต่อยอด ทั้งการทำงานการใช้ชีวิต และช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ด้วยบางทีนะคะ ถ้าเราสนใจหรือเราเห็นว่ามีคนที่ไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจเนี่ย เราก็สามารถที่จะแชร์เก็บไว้หรือว่าเอาไว้มาดูย้อนหลังได้นั่นเองนะคะ เชื่อไหมคะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้ชีวิตแบบเหมือนจะมีอิสรภาพทางใจ แต่เหมือนถูกขังไว้ในทุกข์ของความคิด ในคุกของความคิด คือมันเหมือนติดคุกทางความคิด เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพเหมือนกับว่า โอเคใช้ชีวิตเนี่ยมีอิสระนะในการใช้ชีวิต แต่ติดคุกทางความคิด คือติดอยู่กับความคิดเดิมๆ หรือติดอยู่กับกับดักความทุกข์เรื่องในอดีต หรือเรื่องบางเรื่องที่ไม่สามารถเดินต่อไปได้ นี่คือการติดอยู่กับคุกทางความคิด ซึ่งมองไม่เห็น แต่ว่ามันมีอยู่จริง คุณติดอยู่ตรงนี้ออกไปไหนไม่ได้ แล้วชีวิตคุณก็จะไม่ไปข้างหน้า เพราะคุณฝังตัวเองไว้ในขังตัวเองไว้ในคุกของความคิด เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ครูแคทตั้งใจที่จะมาไลฟ์แบ่งปันข้อมูลนี้เอาไว้ เผื่อมันจะช่วยใครบางคนได้นั่นเองนะคะ จะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆง่ายๆก็คือถ้าคุณต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ สมมติว่าตอนนี้ชีวิตเรา มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่โอเค และเราต้องการจะเปลี่ยนมัน ต้องการจะเปลี่ยนผลลัพธ์ชีวิตอะไรบางอย่าง ในชีวิตของเราเนี่ย ถามว่าเราจะเปลี่ยนจากตรงไหน ที่สำคัญที่จะทำให้มันเปลี่ยนได้จริงๆก็คือเราจะต้องเปลี่ยนให้ถูกที่ เราจะต้องแก้ที่ต้นเหตุ และหลายคนไม่รู้ว่าจะต้องไปแก้ตรงไหน ต้นเหตุของมันคืออะไร วันนี้ครูแคทจะบอกและสอนทุกคนนะคะ ว่าเราควรจะแก้ยังไงเพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ในชีวิตในแบบที่เราต้องการ นั่นก็คือการที่เราอ่ะ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ คือต้นตอของต้นตอของความคิดหรือผลลัพธ์ในชีวิตของเรา มันมาจากจิตใจหรือความรู้สึกของเรา หรือถ้าจะในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึก คือจิตใต้สำนึก จิตใจ คือผลลัพธ์ คือความรู้สึกของเรา จิตใจเป็นต้นเหตุ และจิตใจส่งผลให้เกิดความคิด ความรู้สึก และความคิดความรู้สึกเนี้ยส่งผลให้เกิดการกระทำ การกระทำของเรานั้นส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตของเรา ทีนี้เมื่อเราต้องการที่จะแก้ปลายทาง ปลายทางก็คือผลลัพธ์ เมื่อเราต้องการแก้ผลลัพธ์ เราจะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ ก็คือต้องไปแก้ที่จิตใจของเรานั่นเอง จิตใจของเราคือต้นเหตุของทุกอย่าง คือต้นเหตุของความคิด คือต้นเหตุของความรู้สึกการกระทำจนกลายเป็นผลลัพธ์ เมื่อเรามีอิสรภาพทางใจ เราจะสามารถมีจินตนาการหรือไปได้ไกลแค่ไหนก็ได้แบบไร้ขีดจำกัด และเมื่อกี้นี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตใช่ไหมคะ เราก็แค่เปลี่ยนจิตใจของเรา เคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เราอยู่ในความเศร้าจิตใจไม่ดี ความรู้สึกไม่ดีเนี่ย ผลลัพธ์ในชีวิตส่วนใหญ่มันก็จะไม่ดีไปด้วย แต่เมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ เราเปลี่ยนที่จิตของเราให้คิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆ ให้รู้สึกดี ให้รู้สึกขอบคุณ ให้รู้สึกถึงความรักความ กฎของธรรมชาติ ให้รู้สึกถึงความมีอยู่ของธรรมชาติ เมื่อเรามีจิตใจที่ดี มีความรู้สึกที่ดี เราจะคิดในสิ่งที่ดี และเราจะทำในสิ่งที่ดี และมันจะส่งผลให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตนั่นเอง ถ้าพูดแบบนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะ ครูแคทจะยกตัวอย่างง่ายๆ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพ ตัวอย่างนี้แม้แต่เด็กก็ยังฟังเข้าใจได้ มันจะทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น นั่นก็คือถ้าสมมติว่าคุณส่องกระจก คุณต้องการเห็นรอยยิ้มบนกระจก แต่คุณทำหน้าบึ้ง คุณก็จะไม่เห็นรอยยิ้มในกระจก เมื่อคุณต้องการเห็นภาพตรงหน้าในกระจกที่มันเปลี่ยนไป คุณก็แค่ยิ้มมันออกมา ภาพในกระจกก็จะเป็นภาพของคนที่ยิ้มแล้ว คุณต้องการเปลี่ยนภาพในกระจก คุณจะเอามือไปเปลี่ยนไม่ได้ คุณจะเอาสีไประบายหรือจะไปวาดภาพใหม่ที่คุณเห็นในกระจกไม่ได้ คุณจะต้องเปลี่ยนที่ต้นเหตุก็คือการยิ้มของคุณเอง เหมือนกันกับที่ครูแคทสอนไปเมื่อกี้นี้คือการเปลี่ยนที่จิตใจ เปลี่ยนที่ความรู้สึก เปลี่ยนที่ความคิด และเปลี่ยนที่การกระทำ แล้วมันจะทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณเปลี่ยนไปได้เช่นกันนะคะ ครูแคทหวังว่าความรู้นี้หรือเทคนิคนี้นะคะ จะช่วยใครบางคนได้ เพราะถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันไม่โอเคตอนนี้ คุณก็จะได้รู้ว่ามันคุณเปลี่ยนมันได้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ และทุกอย่างเกิดดับอยู่ตลอดเวลา คุณไม่ชอบสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่เป็นไร แต่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเวลา หวังว่าจะช่วยใครบางคนได้นะคะ ข้อมูลในคลิปนี้ ในไลฟ์นี้ แล้วครูแคทจะมาสอนเทคนิคใหม่ๆ เรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้ากับ How to by ครูแคท ค่ะ บ๊ายบาย